กราบ กราบ ครับ ตอนนี้นั่งนะครับ ผู้ชายนั่งพับเพียบครับผู้หญิงก็นั่งพับเพียบนะครับเราก็จะได้ ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับประจำแท่นเพื่อรับรายงานครับเรียนเชิญครับผม และในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้ในการกัญญาการกิจกว่านะครับผู้ในการโรงเรียนบ้านชะม่วงได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันพระศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์วิทยากรทุกรูป เรียนท่านผู้อำนวยการประดิษฐ์ปันดี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชำแจงแมง ประธานกลุ่มโรงเรียนพนมดงรัก ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีการเปิดการอบรมค่ายโครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เลิศล้ำจิตอาสาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่สถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับนักเรียนในระดับประถมศึกษาในครั้งนี้ จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมีพัฒนาการ ด้านคุณภาพจิตและมีจิตอาสาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อก่อให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนในสังคมและประเทศชาติ เพื่อตอบสนองนโยบายดังกล่าว ทางคณะกรรมการดำเนินงานจึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยความร่วมมือของโรงเรียนในกลุ่มตำบลชำซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้านชำแจงแมง โรงเรียนชนะชัยกิจการ และโรงเรียนบ้านชำม่วง การดำเนินงานโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 3 ประการ คือ 1. เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันดีงาม มีจิตอาสา พร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 2. เพื่อปลูกฝังและพัฒนาให้นักเรียนมี จิตสำนึกในความเป็นไทย เทิดทูนสถาบันศาสนา พระมหากษัตริย์ มีค่านิยมที่ดีงาม มีความกตัญญูกตเวที และความซื่อสัตย์สุจริต และ 3 เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การอบรมในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากมติของผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำท้องถิ่น มีผู้เข้าร่วมรับการอบรมคือประกอบไปด้วยนักเรียนช่วงชั้นที่ 2 ของโรงเรียนบ้านชำแจงแมง โรงเรียนชนะชัยกิจการ และโรงเรียนบ้านชำม่วง จำนวน 231 คน ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม 2 วัน 1 คืน งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จากงบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการเรียนฟรี 15 ปี และขอกราบนมัสการขอบพระคุณ พระมหาวิมานกานัตตสีโล เจ้าอาวาสวัดปากน้ำที่อนุเคราะห์สมทบงบประมาณในการดำเนินการจัดกิจกรรม ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านชำแจงแมงที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดกิจกรรม และขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ายในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการอบรมค่ายปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เลิศล้ำจิตอาสาน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่สถาบันชาติศาสนาสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและให้โอวาทนักเรียนตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับเชิญ ท่านผอ.นั่งนะครับผม ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ วิทยากรทุกรูปด้วยความเคารพนะครับ ท่านภูมิรินทร์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านชำแจงแมง ท่านผู้อำนวยการ ชาญสมสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องตาสุย ท่านรองผู้อำนวยการ อุทัยทองศรีนรงค์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ม่วง ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน ชนะชัยกิจการท่านปริชาติชมชื่นคณะครู
ที่มี ความเก่งความดี
ทั้งสามโรงเรียน
มีวินัย นะครับ ขอฝาก นักเรียน ได้ใช้เวลาใน2 วัน 1 คืนนี้ เต็มที่ นะเต็มที่เพราะกิจกรรมทุกกิจกรรมนั้น พระอาจารย์ นำมา ให้ความรู้แก่พวกเราและกล่อมเกลาพวกเราให้เป็นคนที่ประพฤติดีเรียนดี มีวินัย นะครับแล้วก็สุดยอดของสุดยอดก็คือเกิดคุณธรรม8ประการ นะครับถ้านักเรียนยัง อ่านไม่ได้ก็อาศัยเพื่อนนะครับช่วยกันอ่าน นะครับขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยสุภาพสะอาดสามัคคี มีน้ำใจ นะครับซึ่งพระอาจารย์ จะเน้นหนัก นะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้นักเรียนต้องนอน พักค้างคืน1 คืน ได้บอกผู้ปกครองไหมครับ นักเรียนครับบอกหรือยัง อ้าวดังๆอ้าวหญิงนักเรียนหญิงบอกผู้ปกครองไหมครับว่าคืนนี้ต้องนอนที่โรงเรียนบ้านชำ1 คืน ที่หนึ่งและดีใจ
ใครยังไม่ได้บอก
ที่นักเรียน สามารถนำ ข่าวสารสื่อกับผู้ปกครอง มีความเข้าใจตรงกันว่ากิจกรรมการอบรมนี้นะ นักเรียนต้องพักค้างคืนที่ค่ายอบรม1 คืน ตรงนี้เป็นวันที่2นะ เอาคืนนี้ก่อน ช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที เป็นกิจกรรมภาคกลางคืน นักเรียน แจ้งผู้ปกครองให้มาเยี่ยมไหมลูก แจ้งไหมลูก แจ้งไหนใครไม่ได้แจ้ง ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็สกิป นะครับ เป็นกิจกรรมที่ พ่อแม่หรือคุณพ่อหรือคุณแม่กับลูก น่าจะมีโอกาสได้ คุณพ่อคุณแม่ไหว้พระและจะได้ร่วมกันรู้ได้ทราบได้เห็น ว่า นักเรียนซึ่งกำลังเรียนอยู่ป .4 ป .5 ป .6 เนี่ย เขามี พฤติกรรม อะไร ที่แอบแฝงหรือไม่ นะครับ ขอให้พวกเรานั้นอบรม ในเวลา1 คืน 2 วัน อย่างมีความสุข อาหาร วันนี้เรารับประทานอาหารเที่ยง แล้วก็มื้อเย็นพรุ่งนี้มื้อเช้ากับมื้อเที่ยง มื้อเย็นไปรับประทานที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ใครที่ มี โรคประจำตัว ก็ให้แจ้งคุณครูด้วยเพราะว่า คุณครูจะได้ช่วยดูแล เพราะหนูๆก็คือลูกของคุณครูทุกคนนะครับ ครับจากการรายงานการดำเนินการโครงการนะครับและวัตถุประสงค์ของโครงการ นะครับทำให้ ทราบถึงความตระหนัก และความพยายามของ คณะครูผู้ปกครองและก็คณะกรรมการสถานศึกษานะครับ ในการที่จะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเทิดทูน สถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์และมีจิตอาสาที่มุ่งเน้นคุณภาพและต้องการให้มีการพัฒนาแบบยั่งยืนต่อไป นะครับ ก็ขอกราบ นมัสการ ขอบพระคุณ พระมหา วิมานกตสีโล กันตสีโล นะครับจากอาวาสวัดปากน้ำและพระอาจารย์ทุกรูปขอบคุณโรงเรียน ทุกโรงเรียนนะครับที่ ให้โอกาส นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการ ขอบคุณโรงเรียนบ้านชำแจงแมงที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และบุคลากร ขอบคุณประธานคณะกรรมการสถานศึกษาที่ เปิดโอกาสให้ จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมและช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยให้แก่ลูกหลานทุกคนนะครับ ขอบคุณคณะครูทุกท่านที่มาช่วยกันดูแลลูกหลานที่ทำให้ กิจกรรม ในครั้งนี้จะดำเนินไปด้วย ความสำเร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดการอบรมค่ายปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเลิศล้ำจิตอาสาน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่สถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ นักเรียน บ้านโรงเรียนบ้านชำแจงแมงโรงเรียนชนะช้างกิจการโรงเรียนบ้านชำม่วงณบัดนี้และขอให้การดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการครับผมขอบคุณครับ
ในการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ